มื่อนี้กะิพาทุกคนเลาะเข็มหัวเข็มสวนคือเก้าเลาะเก็บดอกมงุงเอาไปเฮ็ดแนวกินเนาะมื่อนี้สิพาทุกคนเฮ็ดมกุกดอกมงุงใส่หมูสามสันทําอีทหอกก็เอาดอกมงุงหันมาต้มให้มันจืดสะก้อนทุกคนแล้วก็เอาไปล้างนะ้ำล้างดอกมงุงกวาไว้แล้วก็สิม,มาตําเครื่องมุกเลยก็มีกระเทียมหัวบัวแดงหมักเพรหัวสิงนไคใส่ข่าเบื่อปลาอีกน้อยหนึ่งทุกคนเพื่อบ้านบะตอนมันนึ่งสุปแล้วมันสิเป็นแบบเนียวเนียวคุ้นๆเลยฮนน่นนนะ แล้วหาก็ซิม,มาซอยหมูสามันใส่จากน้อยนึงหลังจากซอยหมูแล้วๆหาก็ซิม,มาเกียมผกหอมใส่หมกดอกมะฮูหัาเลยผกหอมที่ว่าขาดโบได้ในมื้อนี้ก็คือผงหอมซีผักอีกตู้ผักบัวเนาะใสเ่เครื่องปรุงเลยบัดนี้ก็มีปลาเด็กแป้งนัวมีเกลือน้อยนึ่งกะปรุงรสชาติตามใจมากเลยทุกคนมกักเค็มมักนัวจังเลยก็สามารถเพิ่มเติมได้คือเก่า หลังจากปรุงเครื่องให้มันแซบแล้วเราก็มาเริ่มขั้นตอนห่อเลยนะทุกคนกระสิห่อแซ่ใบตองแบบนี้ถ้าผู้ใดบุมีใบตองก็สามารถนึ่งใส่ซึ้งธรรมดานี่ก็ได้กระแซบคือกันแต่ว่ามันจะโบอหอมคือนึ่งใส่ตองเนาะมกโดอกบังห้่งมือนี้ค่อยกระิกะให้มันได้ส่งมกเนาะเพราะว่าซีแบงไปให้เฮือนแม่ค่อยในมกนึง่งส่วนมุกนึงกน่งค่อยกระิกินเองกระห่อแบบนี้เลยทุกคนกระโบได้งามอ,างอียงห่อธรรมดาธรรมดาห่อพอว่าเออให้มันโบหัวอย่างละกันได้เนาะ พอแล้วแล้วเขาจะเอาไปนึ่งประมาณ30นาทีหลังจากหัก่นกระิงลงไปหัวไปสวนเก็บพักมาไว้กลับนะทุกคนพักปลอดสารพิษเท้ๆเลยอันนี้นะบกดอกหมองหงค่อยกระสุกแล้วทุกคนเอ่ยมาเบิร์นํำกานเป็นตะแซบตานัวอยู่บ่นี่นะพอตะแกะออกมาก็หอมหอ่วยทุกคนเอ่ยผู้ใดยังบ่เคยกินกระรองเฮ็ดกินบ่งเดือรับประกันว่าแซบแน่นอนมาเด้อทุกคนเอ่ยมากินซุปดอกหักหุ่งนากันแซบๆขา้าวเหนียวกอนๆมาเด้อมาเด้อทา,ทาสบาัสดีทุกคนมาเด้อกินข้าวสวยน,กนากนมืันนี้นะ ปุบดอกมะุ่งแล,นนล้วก็มีอันปุนดอกไม้เนาะปุบเซมาได้ทุกคนเด้อไปกินข้าวให้เลยอ่ะผมอ,อ,อ่อ,อนเนาะ ผมนอ่อนๆไม่ได้กลมหลายดิเพราะว่าเราต้มกันเนาะมีซุปน้ำไม้น้ำทุกคนวันนี้นะซุปน้ำไม้ก็บเห็ดซุปเก่าล็ต้มน้ำไม้ใส่น้ำเดี๋ยวนานแล้วเอามาซุปเพื่เข้าขัา่วแล้วเดือ Tôi hoàn như thế Chào các bạn nha ภาพสดๆเก็บอยู่ในสวนเนาะขอ,อน้นนองเก่า ปับอายอมีหอนหอดดูดอดดูดนมลูก